ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่121จากพระสุตตันตปิฎกขุตตกานิกายอุทาน ปาตลิคามิยาวรรค ปาตลิคามิยะสูตรที่6ครั้งนั้นแล เป็นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนุ่งแล้ว ทรงถือบาตรและจีวร เสด็จดำเนินไปยังอาคารรับรอง พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ทรงล้างพระบาทแล้ว เสด็จเข้าอาคารรับรอง ประทับนั่งพิงเสากลาง ทรงผินพระพักตร์ไปทางทิศบูรพา ฝ่ายพระภิกษุสงฆ์ก็ล้างเท้าแล้ว เข้าสู่อาคารรับรองแล้ว นั่งพิงผนังด้านตะวันตก หันหน้าไปทางทิศตะวันออก หันหน้าไปทางเดียวกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ส่วนอุบาสกทั้งหลาย ชาวบ้านปาตลิคามก็ล้างเท้า แล้วเข้าสู่อาคารรับรอง นั่งพิงผนังด้านตะวันออก หันหน้าไปทางทิศตะวันตก หันหน้าไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้อ170 ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับอุบาสกทั้งหลาย ชาวบ้านปาตลิคามว่า คฤหบดีทั้งหลาย โทษของศีลวิบัติของบุคคลทุศีลมี5ประการ 5ประการคืออะไรบ้าง คือ 1. คฤหบดีทั้งหลาย บุคคลทุศีล ผู้ปราศจากศีล ในโลกนี้ย่อมประสบความเสื่อมโภคะเป็นอันมาก เพราะมีความประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นโทษข้อที่1ของศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล 2. คฤหบดีทั้งหลาย และยังมีข้ออื่นอีก กิตติศัพท์อันชั่วของบุคคลทุศีล ผู้ปราศจากศีล ย่อมอื้อฉาวไป นี้เป็นโทษข้อที่2ของศีลวิบัติของบุคคลทุศีล 3. คฤหบดีทั้งหลาย และยังมีข้ออื่นอีก บุคคลทุศีล ผู้ปราศจากศีล เข้าสู่บริษัทใดๆ คือ ขัตติยบริษัทก็ดี พราหมณบริษัทก็ดี คฤหบดีบริษัทก็ดี สมณบริษัทก็ดี เป็นผู้ไม่องอาจ ขวยเขินเข้าไป นี้เป็นโทษข้อที่3ของศีลวิบัติของบุคคลทุศีล 4. คฤหบดีทั้งหลาย และยังมีข้ออื่นอีก บุคคลทุศีล ผู้ปราศจากศีล ย่อมเป็นคนหลงทำกาละ ในวงเล็บตาย นี้เป็นโทษข้อที่4ของศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล 5. คฤหบดีทั้งหลายและยังมีข้ออื่นอีกบุคคลทุศีลผู้ปราศจากศีลครั้นร่างกายแตกภายหลังมรณะจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกนี้เป็นโทษข้อที่5ของศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีลคฤหบดีทั้งหลายเหล่านี้แลคือโทษ5ประการของบุคคลผู้ทุศีลผู้ปราศจากศีลคฤหบดีทั้งหลายอานิสงส์ของความถึงพร้อมด้วยศีลของผู้มีศีลมี5ประการ5ประการคืออะไรบ้างคือ 1. คฤหบดีทั้งหลายบุคคลผู้มีศีลผู้ถึงพร้อมด้วยศีลในโลกนี้ได้ประสบโภคะกองใหญ่เพราะมีความไม่ประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่1ของความถึงพร้อมด้วยศีลของบุคคลผู้มีศีล 2. คฤหบดีทั้งหลายและยังมีข้ออื่นอีกกิตติศัพท์อันดีงามของบุคคลผู้มีศีลผู้ถึงพร้อมด้วยศีลย่อมกระชอนไปนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่2ของความถึงพร้อมด้วยศีลของบุคคลผู้มีศีล 3. คฤหบดีทั้งหลายและยังมีข้ออื่นอีกบุคคลผู้มีศีลผู้ถึงพร้อมด้วยศีลเข้าสู่บริษัทใดๆคือขัตติยะบริษัทก็ดีพรหมณะบริษัทก็ดี คฤหบดีบริษัทก็ดีสมณะบริษัทก็ดีย่อมเป็นผู้องอาจไม่ขวยเขินเข้าไปนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่3ของความถึงพร้อมด้วยศีลของบุคคลผู้มีศีล 4. คฤหบดีทั้งหลายและยังมีข้ออื่นอีกบุคคลผู้มีศีลผู้ถึงพร้อมด้วยศีลย่อมเป็นผู้ไม่หลงทำกาละในวงเล็บตายนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่4ของความถึงพร้อมด้วยศีลของบุคคลผู้มีศีล 5. คฤหบดีทั้งหลายและยังมีข้ออื่นอีกบุคคลผู้มีศีลผู้ถึงพร้อมด้วยศีลครั้นร่างกายแตกภายหลังมรณะย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่5ของความถึงพร้อมด้วยศีลของบุคคลผู้มีศีลคฤหบดีทั้งหลายเหล่านี้แลคืออานิสงส์5ประการของความถึงพร้อมด้วยศีลของบุคคลผู้มีศีลข้อ171ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยังอุบาสกทั้งหลายชาวบ้านปาตาริคามให้เห็นแจ้งให้สมาทานให้อาถานให้ร่าเริงด้วยธรรมีกถา จนราตรีผ่านไปมากแล้วทรงส่งเข้ากลับด้วยพระดำรัสว่าคฤหบดีทั้งหลายราตรีผ่านไปมากแล้วแลบัดนี้ท่านทั้งหลายจงพิจารณาเห็นเป็นการสมควรเถิด ลำดับนั้นอุบาสกอุบาสิกาชาวบ้านปาตาลิคามชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพากันลุกจากที่นั่งถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าทำประทักษิณแล้วพากันกลับไปครั้งนั้นแล เมื่ออุบาสกอุบาสิกาชาวบ้านปาตาลิคามกลับไปแล้วไม่นานพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จเข้าอย่างห้องว่างที่ประทับข้อ172ก็สมัยนั้นแลพราหมณ์สุนีทะและวัสกาละมหาอำมาตย์ของแคว้นมคธกำลังไปสร้างเมืองอยู่ในหมู่บ้านปาตาลิคามเพื่อป้องกันเจ้าวัชีทั้งหลาย แต่ทว่าสมัยนั้นแลเทวดาทั้งหลายเป็นอันมากจำนวนพันพันพากันเข้าสิงพื้นที่ในหมู่บ้านปาตาลิคามในภูมิประเทศใดเทวดาทั้งหลายผู้มีศักย์ใหญ่เข้าสิงพื้นที่จิตก็น้อมไปเพื่อให้สร้างนิเวศทั้งหลายแก่ราชาและราชมหาอมาตย์ทั้งหลายผู้มีศักย์ใหญ่ในภูมิประเทศนั้นในภูมิประเทศใดเทวดาทั้งหลายชั้นกลางกลางพากันเข้าสิงพื้นที่จิตก็น้อมไปเพื่อให้สร้างนิเวศทั้งหลายแก่ราชาและราชมหาอมาตย์ทั้งหลายชั้นกลางกลางในภูมิประเทศนั้นในภูมิประเทศใดเทวดาทั้งหลายชั้นต่ำพากันเข้าสิงพื้นที่จิตก็น้อมไปเพื่อให้สร้างนิเวศทั้งหลายแก่ราชาและราชมหาอมาตย์ทั้งหลายชั้นต่ำ ในภูมิประเทศนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นจำนวนพันพันต่างเข้าสิงพื้นที่ในหมู่บ้านปาตาลิคามด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์เหนือดวงตามนุษย์ในวงเล็บคือในภูมิประเทศใดเทวดาทั้งหลายผู้มีศักย์ใหญ่เข้าสิงพื้นที่จิตก็น้อมไปเพื่อให้สร้างนิเวศทั้งหลายแก่ราชาและราชมหาอมาตย์ทั้งหลายผู้มีศักย์ใหญ่ ในภูมิประเทศนั้นในภูมิประเทศใดเทวดาทั้งหลายชั้นกลางกลางพากันเข้าสิงพื้นที่จิตก็น้อมไปเพื่อให้สร้างนิเวศทั้งหลายแก่ราชาและราชมหาอำมาตย์ทั้งหลายชั้นกลางกลางในภูมิประเทศนั้นในภูมิประเทศใดเทวดาทั้งหลายชั้นต่ำพากันเข้าสิงพื้นที่จิตก็น้อมไปเพื่อให้สร้างนิเวศทั้งหลายแก่ราชาและราชมหาอำมาตย์ทั้งหลายชั้นต่ำ ในภูมิประเทศนั้นครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จลุกขึ้นในเวลาใกล้รุ่งแห่งราตรีตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ใครจะสร้างเมืองในหมู่บ้านปาตาลิคาม พระอานนท์กราบทูลว่าพราหมณ์สุนีทะและวัสการะมหาอำมาตย์ของแคว้นมคธกำลังให้สร้างเมืองอยู่ในหมู่บ้านปาตาลิคามเพื่อป้องกันเจ้าวัชีทั้งหลายพระเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอานนท์พราหมณ์สุนีทะและวัสการะมหาอำมาตย์ของแคว้นมคธ จะสร้างเมืองในหมู่บ้านปาตาริคามเพื่อป้องกันเจ้าวัชีทั้งหลายเหมือนอย่างปรึกษาหารือกับเทวดาทั้งหลายชั้นดาวดึงส์ในวงเล็บมาก่อนเชิงอรรถตรงนี้ในมหาปรินิพพานสูตรทีฆนิกายมหาวรรคเล่มที่10ข้อ82หน้า103เป็นเทเวหิตาวติงเสหิสัตทิงสักโกมันเตตวาข้อความละ ฉบับฉัตถสังคีติฉบับพม่าฉบับอังกฤษและในอุทานไม่มีคำว่าสักโก อานนท์ณที่นี้ตถาคตได้เห็นเทวดาทั้งหลายเป็นอันมากจำนวนพันๆต่างเข้าสิงพื้นที่ในหมู่บ้านปาตาริคามด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์เหนือดวงตามนุษย์ในภูมิประเทศใดเทวดาทั้งหลายผู้มีศักย์ใหญ่พากันเข้าสิงพื้นที่จิตก็น้อมไปเพื่อให้สร้างนิเวศทั้งหลายแก่ราชาและราชมหาอำมาตย์ทั้งหลายผู้มีศักย์ใหญ่ในภูมิประเทศนั้นในภูมิประเทศใดเทวดาทั้งหลายชั้นกลางๆพากันเข้าสิงพื้นที่จิตก็น้อมไปเพื่อให้สร้างนิเวศทั้งหลายแก่ราชาและแก่ราชมหาอำมาตย์ทั้งหลายชั้นกลางๆในภูมิประเทศนั้นในภูมิประเทศใดเทวดาทั้งหลายชั้นต่ำพากันเข้าสิงพื้นที่จิตก็น้อมไปเพื่อให้สร้างนิเวศทั้งหลายแก่ราชา และแก่ราชมหาอมาตย์ทั้งหลายในภูมิประเทศนั้น อานนท์เมืองนี้ยังเป็นที่ชุมนุมชนอารยะอยู่ตราบใดยังเป็นทางผ่านของพ่อค้าอยู่ตราบใดตราบนั้นจักเป็นนครชั้นเลิศชื่อปาตาลีบุตรเชิงอัดนครปาตาลีบุตรนี้ต่อมาเป็นราชธานีของราชอาณาจักรมคธเป็นนครหลวงที่เจริญรุ่งเรืองในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชและในราชวงศ์คุปตะ อันหนึ่งความตรงนี้บาลีในมหาปรินิพพานสูตรเป็นปาตลิปุตตังปุตตะเพทนังในอุทานมีเฉพาะคำว่าปุตตะเพทนัง เป็นที่แก้ห่อสินค้าอานนท์นครปาตลิบุตรจักมีอันตราย3ประการคือจากไฟหนึ่งจากน้ำหนึ่งด้วยแตกสามัคคีหนึ่งข้อ173ครั้งนั้นแล พราหมณ์สุนีทะและวัสการะมหาอมาตย์ของแคว้นมคธเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นชื่นชมกับพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวถ้อยคำน่าชื่นชมควรรำลึกถึงกันแล้วจึงยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพราหมณ์สุนีทะและวัสการะมหาอมาตย์ของแคว้นมคธยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ว่าขอพระโคดมผู้เจริญพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์โปรดรับภัตตาหารสำหรับวันนี้เถิดพระเจ้าค่ะเชิงอัดตรงนี้ฉบับแปลของจอห์นดีเออร์ลีแลนด์ใช้คำว่า A meal tomorrow เท่ากับภัตสำหรับวันพรุ่งนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับด้วยดุษณียภาพพราหมณ์สุนีทะและวัสการะมหาอมาตย์ของแคว้นมคธครั้นทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับแล้วจึงเข้าไปยังเรือนรับรองของตนแล้วสั่งให้ตระเตรียมของควรเคี้ยวของควรบริโภคอย่างประณีตไว้ในเรือนรับรองของตนแล้วให้กราบทูลภัตตการแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญได้เวลาแล้วภัตตาหารสำเร็จแล้วครั้งนั้นแลเป็นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวรเสด็จดำเนินเข้าไปเรือนรับรองของพราหมณ์สุนีทะและวัสการะมหาอมาตย์ของแคว้นมคธพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ประทับนั่งบนอาสนะที่เขาปูไว้ ครั้งนั้นแลพราหมณ์สุนีทะและวัสการะมหาอมาตย์ของแคว้นมคธอังคาสเลี้ยงดูภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยของควรเคี้ยวของควรบริโภคอย่างประณีตด้วยมือของตนครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยเสร็จทรงวางพระหัตถ์ลงจากบาทพราหมณ์สุนีทะและวัสการะ มหาอมาตย์ของแคว้นมคธถือเอาอาสนะต่ำแห่งหนึ่งแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุโมทนาแก่พราหมณ์สุนีทะและวัสการะมหาอมาตย์ของแคว้นมคธผู้นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งด้วยพระคาถาเหล่านี้ว่าบุรุษผู้มีเชื้อชาติบัณฑิตเข้าไปอยู่ในประเทศใดพึงเชิญท่านพรหมจารีทั้งหลายผู้มีศีลผู้สำรวมในบริโภคในประเทศนั้นแล้วอุทิศทักษิณาให้แก่เทวดาทั้งหลายซึ่งมีอยู่ในประเทศนั้นเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นอันบุรุษนั้นบูชาแล้วย่อมบูชาตอบนับถือแล้วย่อมนับถือตอบซึ่งบุรุษนั้นเพราะเหตุนั้นเทวดาทั้งหลายจะอนุเคราะห์บุรุษผู้เชื้อชาติบัณฑิตนั้นเหมือนมารดาอนุเคราะห์บุตรผู้เกิดแต่อกของตน บุรุษผู้ซึ่งเทวดาอนุเคราะห์แล้วจะประสบแต่สิ่งเจริญทั้งหลายในกาลทุกเมื่อข้อ174ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นทรงอนุโมทนาแก่พราหมณ์สุนีทะและวัสการะมหาอมาตย์ของแคว้นมคธด้วยพระคาถาเหล่านี้แล้วเสด็จลุกจากอาสนะกลับไปก็สมัยนั้นแลพราหมณ์สุนีทะและวัสการะมหาอมาตย์ของแคว้นมคธตามเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไปโดยใกล้ชิดเบื้องพระปฤษฎางค์ด้วยคิดว่าวันนี้พระสมณโคดมจักเสด็จออกทางประตูใด ประตูนั้นจักมีชื่อว่าโคตมทวารจักเสด็จข้ามแม่น้ำคงคาโดยท่าใดท่านั้นจักมีชื่อว่าโคตมติถะ ครั้งนั้นแลประตูที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกได้มีนามว่าโคตมทวารครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดำเนินไปยังแม่น้ำคงคาก็สมัยนั้นแล แม่น้ำคงคามีน้ำเต็มฝั่งเสมอขอบฝั่งกาในวงเล็บเกาะบนริมฝั่งดื่มกินได้มนุษย์ทั้งหลายผู้ปรารถนาข้ามจากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งบางพวกก็ใช้เรือ บางพวกก็ใช้แพ บางพวกก็ผูกทุ่นครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหายพระองค์จากฝั่งข้างนี้ของแม่น้ำคงคาไปปรากฏอยู่บนฝั่งข้างโน้นพร้อมภิกษุสงฆ์เหมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนที่คูไว้ออกหรือคูแขนที่เหยียดไว้เข้าฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นมนุษย์เหล่านั้นผู้ปรารถนาข้ามจากฝั่งหนึ่งไปยังฝั่งหนึ่งบางพวกก็ใช้เรือ บางพวกก็ใช้แพ บางพวกก็ผูกทุ่นลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วจึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่าชนทั้งหลายเหล่าใดจะข้ามสระคือ ห้วงน้ำในวงเล็บแม่น้ำชนเหล่านั้นต้องทำสะพานผ่านเปลือกตมข้ามไปประชาชนยังผูกทุ่นกันแต่ชนทั้งหลายผู้มีปัญญาข้ามไปไม่ต้องผูกทุ่นปาฏลิคามิยสูตรที่6จบ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ